เพิ่งคลอดลูกแค่วันแรก แต่สิ่งที่ฉันค้นพบทำให้หัวใจแทบสลาย คุณจะเชื่อไหม สิ่งที่อยู่ตรงหน้า กลับไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดไว้ ความจริงที่ถูกซ่อน เด็กน้อยในอ้อมแขนของฉัน สายตาและรอยยิ้มของเขา จะทำให้ฉันต้องเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดที่สุด เตรียมตัวรับความชัก เรื่องราวนี้จะทำให้คุณสงสัยตั้งแต่เริ่มจนจบ คุณคิดว่าคุณเข้าใจทุกอย่าง แต่ความจริงซ่อนอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด เพิ่งมีลูกแค่วันแรก แต่ห้องพักในโรงพยาบาลกลับเงียบผิดปกติ แสงไฟสลัวส่องลงบนเตียงผ้าขาว เสียงเครื่องตรวจชีพจรเป็นจังหวะช้าๆ ฉันมองลูกในเปล ผิวกายเล็กนุ่มแต่สายตาของเขากลับทำให้ใจสั่น ฉันรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองกระชั้น และได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังเกินไปในความเงียบ คุณสามีเดินเข้ามา แต่แววตาของเขาเย็นชาและสับสน เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่จ้องมองฉันและลูกด้วยสายตาที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันเริ่มสังเกตถึงความผิดปกติรอบตัว ผ้าปูเตียงมีรอยบางอย่าง เสียงเตียงข้างๆหายไป และกลิ่นที่ไม่คุ้นเคยลอยเข้ามาในจมูก ฉันพยายามยิ้มให้ลูก แต่มือสั่นจนจับลูกไม่มั่นคง ฉันพยายามถามสามีว่ามีอะไรผิดปกติ เขาเพียงส่ายหัวและพูดเสียงเบา ฉันคิดว่าเธอควรเห็นมันด้วยตัวเอง ความสงสัยกัดกินใจ ฉันลุกขึ้นจากเตียง และเดินไปยังมุมห้อง ที่นั่นมีเอกสารบางอย่างวางอยู่บนโต๊ะ ฉันเปิดเอกสารด้วยมือสั่น ตัวอักษรสีดำบนกระดาษทำให้หัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ สิ่งที่ฉันอ่านทำให้ลมหายใจขาดหาย ความจริงที่ไม่เคยคาดคิดทำให้ฉันทรุดลง แต่ยังมีบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ เสียงเด็กหัวเราะแผ่วๆดังจากปลายทาง แต่ลูกของฉันนอนสงบอยู่ในเปล และสายตาของเขายังคงนิ่งเย็น เหมือนรู้ว่าฉันกำลังค้นพบความลับบางอย่างมือของฉันยังสั่นขณะถือเอกสาร ฉันอ่านชื่อและวันเกิด แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาไม่หยุด สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเป็นความจริงที่ฉันไม่อยากเชื่อ ลูกของฉัน ไม่ใช่ลูกแท้ของฉัน ความเงียบในห้องกลับหนักหน่วง เสียงหัวใจเต้นของฉันดังก้องไปทั่ว ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เพดานสีขาวส่องแสงจ้าเกินไปจนตาแทบพร่า ฉันหันไปมองสามี สายตาของเขาแฝงความเสียใจและความผิดหวัง เขาไม่พูดอะไร แต่มือของเขากลับสั่นอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น ฉันรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านหลัง เหมือนทุกความอบอุ่นถูกดูดออกไป ความคิดหมุนวนอย่างไร้ทางออก และฉันได้ยินเสียงเด็กคนอื่นหัวเราะเบาๆจากทางเดิน ฉันก้มลงมองลูกอีกครั้ง ลูกยังนอนสงบ ผิวกายเล็กนุ่มแต่สายตาเย็นชา เหมือนเขารู้ทุกความลับ และฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย หัวใจฉันแทบแตกสลาย ความรู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ ฉันอยากวิ่งหนีแต่ขาของฉันกลับแข็งทื่อ และทุกเสียงรอบตัวเริ่มกลายเป็นเสียงแผ่วเบา ทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวที่สุดในโลก ฉันยกเอกสารขึ้นมาดูอีกครั้ง แต่ยิ่งอ่านยิ่งเจ็บปวด ความจริงนี้เหมือนมีเข็มทิ่มแทงเข้าไปในใจ ฉันพยายามรวบรวมสติ แต่ภาพทุกอย่างกลับพร่าเลือนและสับสน เสียงประตูห้องเปิดดังเบาๆ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงปกติ มีบางอย่างเข้ามาในความมืด และฉันรู้ทันทีว่าความจริงยังไม่จบ ทุกสิ่งที่ฉันคิดว่ารู้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริงแสงไฟในห้องเริ่มกระพริบ เหมือนเตือนฉันถึงบางสิ่งที่กำลังมา ฉันรู้สึกถึงลมหายใจเย็นบนต้นคอ และเสียงหัวใจของตัวเองดังราวกับกำลังแตกออก ฉันหันไปมองลูกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขากลับมองมาที่ฉันด้วยรอยยิ้มบางอย่าง รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนเด็กทารกทั่วไป เต็มไปด้วยความเข้าใจและความลึกลับ ฉันพยายามกรีดร้อง แต่เสียงฉันติดขัด เหมือนลมหายใจถูกอุดกั้น และร่างกายแข็งทื่อไม่สามารถขยับได้ สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้ น้ำตาไหลลงแก้มเขา แต่เขาไม่ได้พูดคำใด เพียงยื่นมือออกมาและชี้ไปที่เปลของลูก ฉันมองตามมือเขา แล้วเห็นสิ่งที่ทำให้ฉันใจสลายที่สุด ในเปลไม่ใช่แค่ลูกของฉัน แต่มีเอกสารอีกชุดวางอยู่ข้างเขา มันเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวที่ฉันไม่เคยรู้ และไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ลูกที่ฉันกอด ไม่ใช่ลูกแท้ของฉัน และความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับสามี เกี่ยวกับตัวฉันเอง ถูกซ่อนไว้จนถึงวันนี้ ความรู้สึกเหมือนโลกพังทลาย ฉันล้มลงกับพื้น และทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุน เสียงหัวใจของฉันดังสนั่น และร่างกายเย็นเฉียบราวกับถูกน้ำแข็งหุ้ม สายตาของลูกยังมองฉันนิ่ง รอยยิ้มนั้นเหมือนรู้ว่าฉันเข้าใจแล้ว แต่ฉันไม่มีทางแก้ไขอะไรได้ ไม่มีทางหลีกหนีความจริงที่โหดร้าย และในห้องนี้ ฉันอยู่เพียงลำพังกับความลับ ความเจ็บปวด และความชักที่ฉันไม่อาจลืมไปตลอดชีวิตฉันนั่งนิ่งอยู่กับพื้น ลูกยังคงมองฉันด้วยสายตาเย็น รอยยิ้มของเขาแผ่วเบา เหมือนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และฉันไม่สามารถเข้าใจ เสียงเครื่องตรวจชีพจรช้าและสม่ำเสมอ แต่หัวใจฉันกลับกระโจนไม่เป็นจังหวะ ทุกลมหายใจเหมือนหนักขึ้น และร่างกายเย็นเฉียบจนขนลุก ฉันพยายามลุกขึ้น แต่แรงขาดหายไปเหมือนถูกดึงลงพื้น สามีของฉันยืนอยู่ข้างๆ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์และความผิดหวัง แต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา ฉันมองเอกสารในมืออีกครั้ง ตัวอักษรบนกระดาษราวกับสังแสง เปิดเผยความจริงที่ฉันไม่อยากเชื่อ ทุกสิ่งที่ฉันคิดว่ารู้เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับความรัก ถูกลบล้างในเสี้ยววินาที สายตาของลูกยังคงจับจ้องฉัน และในรอยยิ้มนั้น ฉันเห็นความลึกลับ ความลับ และความเจ็บปวดทั้งหมด และทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ จากปลายเตียง เสียงที่เหมือนเด็กคนอื่น แต่ไม่ใช่ลูกฉัน คุณรู้แล้วใช่ไหม เสียงนั้นเรียบง่าย แต่ทำให้ฉันสั่นไปทั้งร่าง ความจริงทั้งหมดเหมือนกระชากหัวใจ ฉันไม่สามารถหลีกหนี และไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย แสงไฟในห้องกระพริบแรงขึ้น เหมือนเวลาหยุดชั่วคราว และทุกสิ่งรอบตัวเริ่มค่อยๆบิดเบี้ยว ฉันรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวสุดขีด และความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเข้าใจ สายตาของลูกยังมองฉันนิ่ง รอยยิ้มนั้นยังคงเย็นชา เหมือนเขารู้ทุกความลับ และฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย ฉันก้มลงมองลูกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ลูกค่อยๆขยับมือไปยังเอกสารในเปล มือเล็กๆของเขาเปิดเอกสารอีกฉบับ ตัวอักษรสีดำจ้องมองกลับมา เหมือนกำลังกล่าวโทษฉัน เหมือนกำลังบอกฉันว่าทุกอย่างถูกซ่อนเพื่อวันนี้ ฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นไหลลงมาทั่วร่าง หัวใจเหมือนถูกบีบด้วยกำมือที่มองไม่เห็น ทุกความทรงจำที่ฉันคิดว่ามั่นคง ถูกสั่นคลอน และฉันรู้ว่าชีวิตฉัน จะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีก สามีเงยหน้ามองฉัน น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่สายตาเขายังคงเย็นชา ราวกับเขาเป็นผู้ถูกลงโทษ และฉันเป็นผู้ต้องเผชิญความจริงทั้งหมด เสียงหัวใจของฉันเต้นแรงจนราวกับจะระเบิด แต่ลูกยังคงนอนสงบ รอยยิ้มนั้นไม่จาง และในความเงียบ ฉันได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง นี่คือความจริงที่คุณต้องรู้ เสียงนั้นเรียบง่าย แต่ทำให้ฉันสั่นสะท้านทุกเส้นประสาท ฉันพยายามก้าวถอยหลัง แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุน ผ้าปูเตียงสีขาวเปลี่ยนเป็นเงามืด เสียงเครื่องตรวจชีพจรเป็นจังหวะหนักแน่น แต่หัวใจฉันเต้นแรงเกินจะควบคุม ฉันรู้ว่า ความจริงที่เพิ่งเปิดเผย ไม่ใช่แค่เรื่องลูก ไม่ใช่แค่เรื่องสามี แต่เป็นเรื่องของฉันเอง เรื่องของครอบครัว เรื่องชีวิตที่ฉันคิดว่าปลอดภัย ทั้งหมดถูกสั่นคลอนในวันเดียว และในที่สุด ฉันก็ต้องเผชิญ ความจริงที่โหดร้ายที่สุด ลูกของฉันอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มของเขายังคงเย็นชา และฉันไม่มีทางย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกฉันนั่งนิ่งอยู่กับพื้น ลูกยังคงนอนสงบในเปล สายตาเย็นชาของเขาจับจ้องฉันอย่างไม่ละสาย รอยยิ้มเล็กๆนั้นทำให้หัวใจฉันแทบแตกสลาย สามีของฉันค่อยๆย่อตัวลงไกล มือเขาสั่นขณะวางมือบนไหล่ฉัน น้ำตาไหลไม่หยุด แต่สายตาเขายังคงหนักอึ้ง เหมือนยอมรับความจริงที่ฉันเพิ่งค้นพบ เสียงลมหายใจของฉันเริ่มสั่น ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันมองไปรอบห้อง ผ้าปูเตียงขาวสะอาด แต่กลับเหมือนมีเงามืดซ่อนอยู่ทุกมุม แสงไฟกระพริบช้าๆทำให้ฉันเห็นเงาของตัวเองบิดเบี้ยว ลูกขยับมือไปแตะเอกสารในเปลอีกครั้ง ฉันก้มลงมอง ตัวอักษรบนกระดาษบอกทุกอย่าง เรื่องทั้งหมดที่ฉันไม่เคยรู้ เรื่องของชีวิตเรื่องของความรัก และเรื่องของการทรยศที่ซ่อนอยู่ หัวใจฉันเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสียง แต่ลูกยังคงมองฉันนิ่ง รอยยิ้มของเขายังคงเย็นชา เหมือนรู้ทุกความลับ เหมือนรู้ทุกความเจ็บปวดของฉัน ฉันลุกขึ้นไม่ได้ ขาแข็งทื่อ ความรู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย ฉันพยายามตะโกน แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เหมือนทุกคำพูดถูกกลืนไปกับความเงียบ และทันใดนั้น แสงไฟสว่างจ้าเต็มห้อง และฉันเห็น ในเงาสะท้อนบนหน้าต่าง ภาพของฉันเอง กับเด็กอีกคนที่ฉันไม่เคยเห็น ยืนมองฉันด้วยสายตาเย็นชา รอยยิ้มของเขาเหมือนล้อเลียน เหมือนบอกฉันว่า ฉันตกอยู่ในความจริงที่ไม่อาจหลีกหนี ความเงียบที่หนักหน่วง หัวใจฉันเต้นแรงเกินจะรับไหว และฉันรู้ทันทีว่า ไม่มีใครช่วยฉันได้ ไม่มีใครแก้ไขความจริงนี้ได้ และชีวิตของฉัน จะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีก สายตาของลูกยังจับจ้องฉัน รอยยิ้มของเขายังคงเย็นชา และฉัน อยู่เพียงลำพังกับความเจ็บปวด กับความทรงจำที่พังทลาย และความจริง ที่ฉันต้องเผชิญไปตลอดชีวิตฉันยังคงนั่งอยู่กับพื้น ลูกยังนอนสงบในเปล รอยยิ้มเย็นชาของเขายังคงจับจ้องฉัน สายตานั้น เหมือนรู้ทุกความลับ เหมือนเข้าใจทุกความเจ็บปวดของฉัน สามีของฉันยืนเงียบๆข้างเตียง น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่สายตาของเขายังคงหนักอึ้ง ราวกับต้องแบกรับความผิดทั้งหมด ฉันพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายแข็งทื่อ ทุกความพยายามเหมือนถูกดึงกลับ เหมือนถูกตรึงไว้กับความจริง ที่ฉันไม่สามารถปฏิเสธได้ เสียงเครื่องตรวจชีพจรเป็นจังหวะช้าๆ แต่หัวใจฉันเต้นรัวเกินจะควบคุม ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากปลายเตียง นี่คือความจริงทั้งหมด เสียงนั้นเรียบง่าย แต่กระแทกใจฉันราวฟ้าผ่า ฉันมองไปยังลูกอีกครั้ง และเห็นว่ารอยยิ้มของเขา ไม่ได้อบอุ่น แต่เย็นชาและเต็มไปด้วยความลึกลับ ฉันรู้ว่าตัวเองไม่มีทางหนี ไม่มีทางแก้ไขอะไรได้อีก ทุกสิ่งที่ฉันคิดว่าปลอดภัย ถูกสั่นคลอนในเสี้ยววินาที และฉันต้องยืนอยู่ตรงนี้กับความจริงที่เจ็บปวดที่สุด สายตาของลูกยังจับจ้องฉัน รอยยิ้มของเขายังคงเย็นชา เหมือนเขารู้ทุกความลับ และฉันต้องเผชิญมันไปตลอดชีวิต ความเงียบในห้องหนักหน่วง ลมหายใจของฉันสั่นสะท้าน หัวใจเหมือนถูกบีบอย่างแรง และทุกภาพรอบตัว กลายเป็นเงามืดที่เลือนไหล ฉันรู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย ฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น และในขณะนั้น ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงที่สุด สายตาของลูกยังไม่ละสาย รอยยิ้มเย็นชานั้น เหมือนบอกฉันว่า ชีวิตฉันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ฉันนั่งนิ่งอยู่กับพื้น ลูกยังนอนสงบในเปล รอยยิ้มเย็นชาของเขายังคงจับจ้องฉัน เหมือนรู้ทุกความลับ เหมือนเข้าใจทุกความเจ็บปวดที่ฉันเก็บซ่อนไว้ สามีของฉันค่อยๆก้าวเข้ามา มือสั่นขณะยื่นออกมาหาฉัน น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่สายตาของเขายังคงหนักอึ้ง ราวกับยอมรับความจริงที่ฉันเพิ่งค้นพบ ฉันพยายามยกมือขึ้น แต่แขนแข็งทื่อ ความรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆบิดเบี้ยว และเสียงหัวใจของฉันดังขึ้นราวกับจะระเบิด ลมหายใจของฉันสั่นสะท้าน และฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีใครอยู่ใกล้ฉัน นี่คือความจริงทั้งหมด เสียงนั้นเย็นชา แต่กระแทกหัวใจฉันราวฟ้าผ่า ฉันมองไปยังลูกอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาเย็นชา และสายตานั้น เหมือนบอกฉันว่า ฉันไม่มีทางหนี และไม่มีวันแก้ไขความจริงนี้ได้อีก ความเงียบค่อยๆครอบคลุมห้อง ลมหายใจของฉันสั่นแรง หัวใจเหมือนถูกบีบอย่างไม่หยุด และทุกภาพรอบตัวค่อยๆเลือนลาง เหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ฉันรู้ทันทีว่าชีวิตฉัน จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันก้มลงมองลูก สายตาของเขายังคงจับจ้องฉัน รอยยิ้มเย็นชานั้น เหมือนบอกฉันว่า ความเจ็บปวดทั้งหมด คือสิ่งที่ฉันต้องแบกรับ และไม่มีใครช่วยฉันได้ ความเงียบในห้องหนักหน่วงที่สุด หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่า นี่คือความจริง ความจริงที่ทำให้ใจฉันสลาย และฉัน อยู่เพียงลำพัง กับความเจ็บปวด กับความลับ และกับชีวิตที่ไม่สามารถย้อนกลับได้อีก ฉันนั่งอยู่กับพื้น ลูกยังนอนสงบในเปล รอยยิ้มเย็นชาของเขายังคงจับจ้องฉัน สายตานั้น เหมือนเห็นทุกสิ่งที่ฉันพยายามซ่อน ความเงียบในห้องหน่วงหนัก ลมหายใจของฉันสั่นสะท้าน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนทุกความทรงจำถูกกระชากออกไป สามีของฉันเงยหน้ามองฉัน น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่สายตาของเขายังคงหนักอึ้ง ราวกับเขารู้ว่า ไม่มีใครแก้ไขความจริงนี้ได้อีก ฉันพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายแข็งทื่อ แรงขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก ทุกเสียงรอบตัวเลือนลางและบิดเบี้ยว ฉันมองลูกอีกครั้ง และเห็นว่ารอยยิ้มของเขา ไม่เหมือนเด็กทารกทั่วไป เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความลึกลับที่ฉันไม่อาจแก้ไข ฉันรู้ทันทีว่า ความจริงทั้งหมด ไม่ใช่เพียงเรื่องลูก ไม่ใช่เรื่องสามี แต่เป็นเรื่องชีวิตของฉันเอง เรื่องของครอบครัว และความลับที่ถูกซ่อนมาทั้งชีวิต เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คุณรู้แล้วใช่ไหม เสียงนั้นเย็นชาทำให้ฉันสั่นสะท้านทุกเส้นประสาท ฉันพยายามถอยหลัง แต่ร่างกายยังคงแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับความจริง แสงไฟกระพริบช้าๆ เงาสะท้อนบนหน้าต่างบิดเบี้ยว เหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ฉันรู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย ฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ฉันหันไปมองลูกอีกครั้ง รอยยิ้มเย็นชานั้นยังคงอยู่ สายตาของเขาจับจ้องฉันนิ่ง เหมือนบอกฉันว่า ชีวิตของฉัน จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันรู้ว่า ไม่มีใครช่วยฉันได้ ไม่มีใครแก้ไขความจริงนี้ได้ และฉันต้องเผชิญกับความเจ็บปวดนี้ ไปจนกว่าชีวิตจะจบฉันนั่งอยู่กับพื้น ลูกยังคงนอนสงบในเปล สายตาของเขายังคงจับจ้องฉัน รอยยิ้มเย็นชานั้น เหมือนรู้ทุกความลับ เหมือนเห็นทุกความเจ็บปวดที่ฉันเก็บซ่อนไว้ ลมหายใจของฉันสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความเงียบในห้องหน่วงหนัก และทุกเสียงรอบตัวเลือนลาง เหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้ มือเขาสั่นขณะวางบนไหล่ฉัน น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่สายตาของเขายังคงหนักอึ้ง เหมือนยอมรับความจริงที่ฉันเพิ่งพบ ฉันพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายแข็งทื่อ ทุกความพยายามเหมือนถูกดึงกลับ เหมือนถูกตรึงไว้กับความจริงที่ฉันไม่อยากยอมรับ ฉันมองลูกอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาเย็นชา เต็มไปด้วยความลึกลับ และเหมือนบอกฉันว่า ทุกสิ่งที่ฉันคิดว่ารู้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวด เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนใครอยู่ใกล้ฉัน นี่คือความจริงทั้งหมด เสียงนั้นเย็นชา แต่กระแทกหัวใจฉันราวฟ้าผ่า ฉันพยายามถอยหลัง แต่ร่างกายยังคงแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับความจริง แสงไฟกระพริบช้าๆ เงาสะท้อนบนหน้าต่างบิดเบี้ยว เหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ฉันก้มลงมองลูก สายตาของเขายังคงจับจ้องฉันนิ่ง รอยยิ้มเย็นชานั้น เหมือนบอกฉันว่า ชีวิตของฉัน จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ฉันรู้ทันที ไม่มีใครช่วยฉันได้ และไม่มีใครแก้ไขความจริงนี้ได้ ฉันต้องเผชิญกับความเจ็บปวดนี้ ไปจนกว่าชีวิตจะจบ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหน่วง หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น และทุกภาพรอบตัวค่อยๆเลือนลาง ฉันรู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย ฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น สายตาของลูกยังจับจ้องฉัน รอยยิ้มเย็นชานั้นยังคงอยู่ เหมือนเขารู้ทุกความลับ และฉันต้องอยู่กับความเจ็บปวดนี้ จนกว่าจะไม่มีลมหายใจฉันนั่งอยู่กับพื้น ลูกยังคงนอนสงบในเปล รอยยิ้มเย็นชาของเขายังคงจับจ้องฉัน สายตานั้นเหมือนเห็นทุกความลับ และทุกความเจ็บปวดที่ฉันพยายามซ่อน หัวใจฉันเต้นแรง เหมือนถูกกดทับด้วยกำมือที่มองไม่เห็น ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความเงียบในห้องหน่วงหนักจนแทบหายใจไม่ออก สามีของฉันยืนอยู่ข้างๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่สายตาของเขายังคงหนักอึ้ง เหมือนยอมรับความจริงที่ฉันเพิ่งค้นพบ และร่างกายฉันไม่สามารถขยับหนีได้ ฉันพยายามลุกขึ้น แต่ขาแข็งทื่อ แรงดึงดูดเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว และเสียงหัวใจของฉันดังสนั่น ราวกับจะระเบิดออกมา ลูกค่อยๆขยับมือ แต่เอกสารในเปลอีกครั้ง ฉันก้มลงมอง ตัวอักษรบนกระดาษเปิดเผยทุกความจริง เรื่องทั้งหมดที่ฉันไม่เคยรู้ และไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับตัวฉันเอง รอยยิ้มของลูก เย็นชาและเต็มไปด้วยความลึกลับ เหมือนเขารู้ทุกสิ่ง และฉัน ไม่มีทางแก้ไขอะไรได้อีก เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง นี่คือความจริงทั้งหมด เสียงนั้นเย็นชาและลึก เหมือนตรงเข้ามาในหัวใจฉัน ฉันพยายามถอยหลัง แต่ร่างกายยังคงแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับความจริงที่โหดร้าย แสงไฟกระพริบช้าๆ เงาสะท้อนบนผนังบิดเบี้ยว เหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ฉันรู้ทันที ชีวิตฉัน จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก สายตาของลูกยังจับจ้องฉัน รอยยิ้มเย็นชานั้นยังคงอยู่ เหมือนบอกฉันว่า ฉันต้องอยู่กับความเจ็บปวดนี้ ไปจนกว่าจะไม่มีลมหายใจ และไม่มีใครช่วยฉันได้ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหน่วง หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น และทุกภาพรอบตัวเลือนลาง ฉันรู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย ฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น และฉัน อยู่เพียงลำพัง กับความเจ็บปวดและความลับ ที่ไม่มีวันคลาย ฉันนั่งเงียบอยู่กับพื้น ลูกยังคงนอนสงบในเปล รอยยิ้มเย็นชาของเขา ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความสงบ สายตาของเขาไม่โหดร้ายอีกต่อไป เหมือนเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้น สามีของฉันยื่นมือมาจับมือฉัน น้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสอง ความเงียบในห้องไม่หนักหน่วงอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกชาๆของการยอมรับและการให้อภัย ฉันก้มลงมองลูก และในที่สุด ฉันยอมรับความจริง ยอมรับความเจ็บปวด และยอมรับชีวิตใหม่ ชีวิตที่แม้จะแตกสลาย แต่ยังมีความรักความอบอุ่น และความหวังเล็กๆที่ค่อยๆฟื้นคืน ฉันสูดลมหายใจลึก หัวใจที่เคยเจ็บปวดเริ่มค่อยๆสงบ รอยยิ้มของลูกยังคงอบอุ่น เหมือนบอกฉันว่า ทุกอย่างยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ฉันก้าวขึ้นจากพื้น มองไปที่สามีและลูก และในที่สุด ฉันรู้สึกว่าชีวิตยังคงมีแสงสว่าง แม้หลังจากวันที่เจ็บปวดที่สุด และฉันพร้อมจะก้าวต่อไป ด้วยความรักความเข้มแข็ง และความหวังที่ไม่เคยสูญเสีย